ยังเงยย่อยเอง
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาเที่ยวกับแก๊ง Clubhouse นะคะ ซึ่งเป็นครอบครัวที่เรารักนะคะ ซึ่งดิฉันเองก็คือสสจัวบรรณาคนใหม่ภาคเก้าไกลๆนะคะ แล้วก็เจ๊แต๋วนะคะ
หวัดดี
เจ๊แต๋วจากหอแต๋วแตกนะคะ แต่ว่าเป็นหอแต๋วแตกแตกนะคะคนละหอกัน
ใช่วันนี้เป็นวังโคแต่งตั้งสถาปนิกให้พวกเมือง
ค่ะ แล้วด้านหลัง
แล้วพวกมึงก็ต้องมากินล้างนงอย่างยั่วเย็ก
ค่ะร้านด้านหลังเป็นพี่แอนนาทีวีพังนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ขอเสียงหน่อยค่ะ
อันนา
สวัสดี
ค่ะดิฉันลีน่าจุงค่ะ
ฮัลโหลทุกคน วันนี้อยู่กับพี่ Bogus นะคะ วันนี้เราอยู่กับชาวแก๊ง Clubhouse แล้วบอกเลยว่าเราจะมาเปิดตัวละครใน Clubhouse นะคะ เพราะแต่ละคนเนี่ย cover เป็นคนปังอลังเวอร์มากมายนั่นเองค่ะนะคะ แล้วก็คลิปนี้จะไปที่ไหนนะคะ ตามพี่ Bogus มาดีกว่าค่ะ ไม่อยากเมาเยอะนะคะ แล้วก็ซื้อกระดาษทิชชู่เก็บไว้เช็ดน้ำลายด้วยนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเจอกัน
One, two, three, come on!
บอกเลยว่าเวลากระเทยรวมตัวกันเนี่ยมักจะเสียงดังแล้วก็แหกปากกันเยอะมากวันนี้เนี่ยเราอยู่กันที่เชียงใหม่ค่ะทุกคนค่ะนี่ไงเห็นป้ายร้านไหมล่ะยำนัวยั่วเยสเดี๋ยวไปตามหาเจ้าของร้านดีกว่าว่าเจ้าของร้านอยู่ไหนนะคะเพราะวันนี้เนี่ยเรามีนัดกันเหล่าบรรดาตัวละครนะคะตัวละครใน Clubhouse ทุกคนรู้จัก Clubhouse กันหรือเปล่านะคะนี่เราเดินมาในร้านกันโอ้ยดูสิเห็นชาวแก๊งแม็กบอกได้เลยถ้ากระเทยรวมตัวกันเมื่อไหร่นะห้างแตกคุณขาแม่เจ้าอ่าและนี้เราอยู่กับ the แก๊งสวัสดีค่ะ มาทำอะไรกันเนี่ยมาทำอะไรกันเนี่ยพวกเธอ
มากินยำฮะ
อะไรนะ
มากินยำนัวยั่วเย็ด
นี่หล่อนเป็นใครอ่ะ
ดิฉันคือลีน่าจุงแจงจะอ้าค่ะ
หล่อนเป็น ไหนลองเสียงลีน่าจุงสิ
โรคจิตตัดสาย
<laughs> คลิปนี้ต้องส่งให้ลีน่าจังดูนะ <laughs> อยากจะบอกอะไรแม่ลีน่าไหมคะ
ขอบพระคุณค่ะ อยากจะบอกแม่รีน่าจังค่ะว่าดิฉันชื่อลีน่าจุงจันจะอ้าค่ะเสียงอาจจะคล้ายแม่นะคะ
เออได้ใช่ไหม
แต่ไม่เหมือนค่ะคนละคนกันนะคะ
เออ อ่ะคุณผู้ชมค่ะนี่น้องนับนะคะน้องนับไม่เป็นตัวละครอะไรเนาะ
เป็นก้อนหินครับ
เออเป็นก้อนหินเข้ามาฟังนะคะแล้วก็น้องคิม นี่เราอยู่กันในห้อง Clubhouse ห้องอะไรนะห้อง Clubhouse เนี่ยเอาถามเจ้าของห้องก่อนเจ้าของห้องเจ้าของห้องมารายงานตัวหน่อยค่ะ
ตรงนี้อยู่ในห้องกับข้าวหอแต๋วแตกไง
เอาล่ะนี่นี่
ดอก
นี่คือเจ๊แต๋ว
ใช่เจ๊แต๋วไส้แตก
เปิดหน้าแล้ว
เปิดหน้าแล้วเปิดควยไหม
รู้จักสักรู้จักเปิดได้เปิดเลย
ดูควยเจ๊แต๋วไหม
ดู
เออควยเจ๊แต๋วอย่านะ
นะอีดอก
อ่ะเคย
เปิดควยมันลง
อ่ะ นี่นะคะ
เออ
มันลงได้แล้ว
นี่คือเจ้าของห้องหอแต๋วแตกสยามเมืองทิพย์
ใช่หอจะแตกแล้วก็สยามเมืองทิพย์ที่กำลังจะแตกในไวๆนี้
เออ อ่านะคะนี่ไงแล้วนี่น้องสอสอจวบ
อ่ะ
นะคะ
อ่ะยังไงคะสอสอคะ
สสมาลงพื้นที่ค่ะมาตรวจว่ายำร้านนี้ผ่านมาตรฐานหรือเปล่าถ้าไม่
อันนี้พูดอย่างนี้ใช่ไหมเสียงอย่างเงี้ย
ค่ะถ้าไม่ผ่านใช้ใช้ใช้เสียงดีนะถ้าไม่ผ่านมาตรฐานนะคะดิฉันจะสั่งให้รัฐบาลมายุบร้านนี้ทิ้งนะคะ
<laughs> อ่ะนี่นะคะ คุณอนนา
ต้องบอกอย่างนี้นะฮะว่าแอนนาต้องไปกินยำทั่วประเทศไทยเลยแล้วยำที่นี่นะฮะต้องบอกว่ากระเทยต้องมากินค่ะ
เน่เน่เน่ทักทายแบบแอนนาหน่อยทักทายแอนนาหน่อย
ไม่ไหว
<laughs> คุณขานะคะ แล้วก็นี่หมอโอมนะคะ นี่ไงแล้วก็น้องคิมจุงอะไรวะ <laughs> น้องยูกิ เออนะคะ นี่เรากำลังตามไหนไหนเจ้าของร้านอยู่ไหนเนี่ยอีแต๋ว
เจ้าของหลังอ่ะอยู่ข้างหลัง
เจ้าของร้าน
อยู่ข้างหลัง
เจ้าของร้านคือตัวละครอีทิพย์
ไม่ได้ต้องถ่าย
อะไรนะ
ไม่ได้
อ่ะนางไม่มาเหรอ
เออนางบอก
อ่ะนี่ไง
แต่นางมา
วันนี้เราอยู่กันที่ยำหน่วยเยอะแยะ
สวัสดีค่ะน้อง
ยังไงครับพี่ทิพย์
พี่ทิพย์เองนะคะ โอ้ยหาแกงเนาะ
แม่หญิงลีอยู่ไหนแม่หญิงลี
วันนี้พี่หญิงลีไม่ได้มาค่ะน้อง
อ่า
number one นะน้องนะ
ใครที่ติดตามพวกเราใน Clubhouse นะ
นะคะคือจะบอกว่าเราเป็นเงาเสียงของทุกคน
ใช่ไหม
เราเป็นเงาเสียงของอีทิพย์นะคะ
อ่า
เพราะฉะนั้นนะคะน้อง number one จริงๆค่ะเชียงใหม่
เล่าสิ
วันนี้ก็เป็นเรื่องงามยามดีก็คือมารวมตัวที่นี่ก็คือจะทำให้เมืองทิพย์มันแตกสมความเป้าหมาย
ใช่ไหม
อ่า
แล้วถ้าอยากเข้าไปเมืองทิพย์ต้องทำไง
อยากเข้าไปเมืองทิพย์ต้องเติมเงินสามร้อยเหมือนโอลิแฟน ถึงจะได้จะได้เข้าไป
ต้องเล่น Clubhouse
ต้องเล่น Clubhouse แล้วสำคัญต้องมีเคย
อ่า
มีเคยเข้าไปในเมืองทิพย์กับหอแต๋วแตกยินดีต้องรัก
ก็พามากินยำที่นี่
ใช่
อร่อยหรือเปล่า
อร่อยไม่อร่อยไม่รู้แต่กระเทยชอบพูดว่าอร่อย
เอออ่ะแม่ลีน่าจังไงคะไหนอ่ะนี่ค่ะไม่หล่อเป็นไข่มุกนี่เหรอทำเสียงไข่มุกเหรอ
ไข่มุก
อันนี้ทำเสียงไข่มุกเหรอ
อะไรคะ
เอาใหม่ได้ไหมคะคุณแม่ไข่มุก
ได้ค่ะได้ค่ะสักครู่นะคะขอสั่งอาหารก่อนนะคะ
อ่าเนี่ยคุณลีน่าจุงยังไงคะ
ครับดิฉันก็ได้ข่าวมาว่าร้านนี้อร่อย ก็ปกติไปกินก๋วยเตี๋ยวเขาก็ด่าว่าปรุงเครื่องปรุงเกิน
อ่า
แต่จะมากินยำไม่ต้องมีเครื่องปรุง
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าไปดูดีกว่าเดี๋ยวไปดูในร้านดีกว่า
เดี๋ยวไปดูในร้านว่ามีอะไรบ้าง
นี่นะคะคุณผู้ชมคะต้องบอกนะคะว่าวัตถุดิบเนี่ยดีแล้วที่สำคัญนะคะรสชาติก็ดีกระเทยต้องมาผู้ชายต้องมาชะนีต้องมาจ้า
I'ma just drop a bunch of stupid shit and we just take whatever the fuck we're gonna use.
Diablo, mami, está buena, mira tú estás buena, tú pareces blanca, parece morena, así que agarro, yo te Agarro, te llevo pa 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 carajo. Y quédate.
คุณขานี่ไงมาร้านนี้นะคะ ดูไก่ทอดร้านเขาสิน่ากินมากคุณขา เพราะว่าวันนี้เนี่ย ชาวเมืองทิพย์นะเขาต้องมาชิมยำนัวยั่วเย็ดทำไมต้องเย็ดเนี่ยเดี๋ยวต้องถามเขาหน่อยดีกว่าดูสิเห็นไหมไก่ เดี๋ยวเราไปลงยำอ่ะขอชื่อร้านเนี่ยทำไมต้องแบบยำนัวยั่วเย็ดคะคุณเฟย์
บอกเจ้าของร้านอร่อยค่ะแม่
เอาเหรอ
แบบเมืองทิพย์เราค่ะน้อง
ใช่ไหม
เมื่อวานจริง ๆ ค่ะ
อ่ะวันนี้ก็มีแต่ชาวเมืองทิพย์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ วันนี้มีแต่ชาวเมืองทิพย์เรานะคะล่าสุดเสียงไปอีกทิพย์แล้วค่ะตอนนี้ะ
ส่วนมากคนมาที่นี่เขาสั่งยำอะไรกันอ่ะ
สั่งทุกอย่างค่ะเพราะอร่อยทุกอย่างค่ะ
เอาเหรออะไรทุกอย่างไม่มีอะไรเป็น signature อย่างนี้เลยเหรอ
ไม่มีค่ะ แต่ส่วนมากก็คือเนี่ยไก่อะ
ไก่
signature
ไก่คือ signature เลยใช่ไหม
ใช่เพราะถูกสุดค่ะ
เอาเหรอ
ค่ะ
อย่างอื่นแพงเหรอ
แพงค่ะ แต่อร่อยมากคุ้มค่าค่ะ
เออนะทำไมกระเทยต้องอยู่กับยำคะ ไม่รู้
ไม่รู้เลยกระเทยชอบกินยำ
กระเทยชอบกินยำ
กระเทยชอบกินยำกับพี่โบกัส
ไปเลยคุณขาดูสิดูเมนูที่เราเลือกมาสิคุณขาเห็นไหมนี่เฮ้ยทำไมเด็กเสิร์ฟหล่อจังเลยอ่ะกินได้ป้าเด็กเสิร์ฟเนี่ย
กินได้ครับ
กินได้จริงอ่ะ
ได้ครับ อร่อยนะครับ อร่อยนะครับ
ให้กินหัวหรือให้กินหาง
กินกลางตลอดตัว
อ่าคุณขานี่น้องคิมนะคะ เจอได้ใน Clubhouse นั่นเองค่ะนะคะนี่ไงคุณขาอ่ะร้านยำนะคะ ก็เมามอย จริง ๆ วันนี้ต้องให้เจ๊แต๋วเปิดห้องแล้วล่ะ
เปิดห้องอยู่ตอนนี้เปิดห้องอยู่
อ่ะเปิดห้องอยู่เหรอ
ใช่เปิดห้องกับเขาอยู่เข้าไปดูได้หอแต๋วแตก
อ่าฝากช่องรายการช่อง Bogus Suptar ด้วยค่ะนี่ไง Clubhouse คุณขานี่ไง
อ่ะ
เมาอะไรกันอยู่อ่ะ
มากับเรื่องกินกาแฟกินยังไงให้ใจสั่ง
แล้วใครเปิดห้องอยู่เนี่ย
ตอนนี้งานลีน่าจุงเปิด
อ๋อลีน่าจุงเปิดห้องอยู่อ่ะคุณผู้ชมค่ะนี่ไง Clubhouse นะเราไม่ได้อ่านนะ แต่ว่าเราให้ดูว่าคุณเข้ามาแล้วคุณจะเจอพวกเรานะกับตัวละครใช่ไหม
ใช่
นี่ไง Clubhouse อุ้ยปังมากเลยอ่ะเป็นไงบ้างกินแล้วเป็นไงบ้างไหนพูดเต
กินแล้วอร่อย
อ่ะพูดจริงๆอร่อยปะ
อร่อย
อร่อยจริงนะ
อร่อยจริงๆไม่ไม่โกหกไม่โกหก
อย่าไปตอแหลดิ ไม่อร่อยก็บอกไม่อร่อย
ไม่โกหกตามมาหลอกแรก
อ่า
ไม่โกหก
จงสำเร็จ คุณนานา
ต้องบอกว่ากระเทยนะคะที่มีผัวหรือกระเทยที่ไม่มีผัวหล่อนต้องพาผู้ชายมากินยำ
อ่ะ ใช่ไหม
หล่อนก็จะได้ผัว
เออ
ไปตลอดกาลจ
ใช่ไหม
งสำเร็จ
จงสำเร็จ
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 จริง
แต่จวบยังไงคะแม่โดนแกล้งอ่ะ
ดิฉันอยากจะบอกเลยนะคะว่า คือว่ารสชาติของเขาเนี่ยรสชาติ
จงสำเร็จ
จงสำเร็จค่ะ รสชาติเนี่ยเหมือนกับกุ้งมากๆเลยค่ะ
มันมันไม่ใช่กุ้งเหรอ
มันไม่ใช่กุ้งค่ะ
มันไม่ใช่กั้ง
มันคืออะไรอ่ะ
มันกั้งหรือกุ้งตัวใหญ่เงี้ยไม่ใช่
อะไรอ่ะ หอย
ตัวใหญ่เหมือนปลาวางเลย
อ่ะกินกินกิน
นี่ตัวใหญ่มากนะ
ขอกินยำปลาวางหน่อย
โอ้โห
ตัวใหญ่มาก
มียำปลาวางไหม
อ่าดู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 ครับยังไงคะยังไงคะ หลังจากที่เมากับเพื่อนๆใน Clubhouse สยามเมืองทิพย์เนี่ยพอเรามาร้านยำเราก็ต้องกินถูกไหมแล้วหลายคนก็บอกว่าต้องกินเขาเรียกอะไรนะเธอเนี้ย นี่ไง
แก้วครับ
กุ้งแก้วคุณดูสิดูกุ้งดิแม่เจ้าตัวใหญ่เวอร์เวลากินกุ้งแก้วต้องกินกับกระเทียมดองแบบนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตเอาหนวดกุ้งออกก่อน แล้วเราจะบอกเลยว่าถ้าอร่อยเราจะพูดอร่อยถ้าไม่อร่อยเราก็บอกไม่อร่อยแค่นั้นเองง่ายจะตาย นะคะนี่ไงคุณผู้ชมดูน้ำจิ้มเขาดิ ไอ้แซ่บมากเลยอ่ะดูดิเห็นไหม อือนี่ อืม อืม
เป็นไงครับอร่อยไหมครับ
อร่อยมาก ตอนนี้อิ่มกันแล้วนะคะคุณดูสิสมาชิกใน Clubhouse ของเรานะคะ
อิ่มมาก
เป็นยังไงคะไม่อร่อยใช่ไหม
อร่อยค่ะ number one จริงๆค่ะ
ว่าไงคะ
number one ในเมืองทิพย์จริงๆค่ะ
number one ต้องมานะคะ
number one ในเชียงใหม่ค่ะ
อ่าเจ้าของร้านเสียงหายแล้วว่าไงคะแอนนา
ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่ากระเทยอยู่ที่ไหนนะคะแตกแตนที่นั่นแต่วันนี้ค่ะทุกคนดูไปดูโฉมหน้านะคะตอนนี้เหลือแต่จาน
ไม่เหลือ
ไม่เหลือทุก
ไม่เหลืออะ
ต้องบอกว่าอร่อยมาก
ปิดรายการให้หน่อย
ก็สลักรายการวันนี้ใครยอดถึงหนึ่งล้านวิวเมื่อไหร่จะพาหอแต๋วแตกเนี่ยมาเลี้ยงให้เต็มล้างเลยปิดล้างไปเลย หนึ่งล้านวิวเท่านั้น
ล้านวิวเลยเหรออีดอก
ห้ามลืมประโยคนี้
ล้านวิวเลยเหรอ
ทุกคนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง Bogus Suptar เยอะๆกันนะคะ
อ่ะสามสี่เต้นเลย
ต้องพูดคำว่าจงสั่งเล็ก จงสั่งเล็กจงสั่งเล็ก
สาธุ